สวัสดีครับอยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดกาชานะผมซึ่ง ก็ผมเตรียมมาแล้วนะผมวันนี้มีอยู่ 32,000 เพชรแต่ว่า น่าจะเปิดไม่หมดนะคือผมไม่อยากได้เนี่ยสมุนไพรนะครับถ้าเกิดได้สมุนไพรแล้วเนี่ยอาจ จะหยุดเร็วถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยอาจจะเปิดงาน โอเคงั้นเราไปลุยเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับคือ ผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะคือตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะครับผมแบบคือโคตรโคตรเกลือนะครับคือเกลือโคตรๆนะครับแต่ว่า วันนี้หวังว่าจะไม่เกลือ <coughs> คืออย่างเอสเปรสโซ่นะครับผมมี1ดาวใช่ปะคือตัวแรกเนี่ย สะสมเสร็จครบนะครับตัวอีก2นึงก็คือเปิดได้คือกว่าจะเปิดได้โคตรกำหมัดพริกนี่ตัวฟรีใช่ปะ ตัวฟรีอย่าไปพูดถึงมัน
방해하는 건 전부
ส่วนชะเอมนะครับผมเติมแพ็ค epic คือการันตี epic ถึงได้ นมนี่ใช้เศษซื้อนะครับรวมเศษซื้อ
어떤 시련 이든 방패 로 다 막아낼 겁니다.
สาวเจ้าป่านี่ไอเปิดได้นะครับหมาป่าเปิดได้มันม่วงเปิดได้สโนว์มันแจกนะครับ
내 꼬리가 몇 개인 지 궁금해?
ส่วนจิ้งจอกเก้าหางนี่กิจกรรมนะครับ คือสรุปว่าผมเปิดได้แค่3ตัวปะเนี่ยก็คือหมาป่า สาวเจ้าป่าแล้วก็มันม่วงนะครับซึ่งเกมเนี่ยเปิดมาแบบมันแจกเพชรมาเยอะมากใช่ไหมคือทุกคนน่าจะรู้ว่าแบบมันแจกเพชรมาแบบ หลายหมื่นมากอะผมเปิดไปหลายหมื่นแล้วเอาไปดูที่กาชากันนี่นะครับกาชาผมสุ่มไป370ครั้งก็คือทีละ10 37รอบอ่ะ ก็โอ้โห โอ้โหถ้าเกิด10โล 30,000ใช่ปะ37โลก็คือเป็นแสนเพชร แต่ว่ามันจริงๆมันมีแบบพวกแจกพวกอะไรอีกไงจริงๆเพชรมันใช้ไม่ถึงหรอก <coughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมเห็นเขาว่าต้องพระราชาใช่ไหม จัดไป โอ้ยเฮ้ย มาเลยเย็ดแค่เอาเรื่อง เอาว่ะ มาดูนะครับผมไอ้ที่อะไร อุ้ย อย่างนี้คือมาแค่ตัวเดียวไหม คือไอ้ที่มันกระโดดอะเมื่อกี้มอง กระพริบหรือว่ายังไงวะผมยังดูไม่ค่อยเป็นว่ะ มาลุ้นกันครับเอ้ยเฮียมาเฉยเลยว่ะเขาทำคลิปแล้วแม่งมาว่ะ เอาเรื่อง ตัวแรกเป็นมาเลยว่ะตัวแรก อะไร สมุนไพรไป
버 섯.
เห็ดไอเฮียฮ่าฮ่าเห็ด โอ้
우와, 새 친구 버섯 먹을래?
คือมันแต่มันก็โอเคนะคืออย่างน้อยมันเอาไว้เป็นคนงานได้ครับ เพราะมันเป็นครั้งแรกไงแต่มาตัวเดียวพอแล้วนะไม่ต้องมาอีกแล้วนะมาครับหมดยังวะ อุ้ยนี่เศษมาร์แลนด์นะครับ อันนี้ แพนเค้ก เฮ้ยอันนี้เศษ มันแบบมันแวบเร็วไง ตัวอะไรครับ โอเค ตัวแรกก็เป็นเห็ดนะครับหนึ่งโลแรกถือเป็นเห็ดตัวหนึ่งก็ถือโอเคนะ คือผมต้องการคนงานด้วย คือบ้านผมมันคนงานมันขาดนะครับ ไหนๆคือคนงานมาแล้วเราก็ ให้มันไปทำอะไรสักหน่อยไหม เดี๋ยวสร้างอันนี้ไว้แล้วกันครับ เนี่ย คนงานหมดนะครับ คือคนงานไม่พอ ก็คือขออีพิกเยอะๆแล้วกันวันนี้ เอาแบบหลากหลายก็ได้ นะครับ ไป แพ็คที่2 ปึ๊บ พระละ เนี่ย จบแล้ว จบแล้ว แพ็คที่2จบแล้ว ไอ้ โอ้ย จบแล้ว ก็คือสคิปไปเลยปะ นะครับ มีแร1ตัว นี้เราผ่านกันไปแล้ว2โลนะครับผม ต่อไปแพ็คที่3นะครับ เฮียขอเอสเปรสโซ่กับสมุนไพรอ่ะ คืออยากได้เอสเปรสโซ่อัพดาวเยอะกับได้สมุนไพรอ่ะ คือแค่นั้นพอ อุ้ย อย่างนี้คือได้อะไร อย่างนี้คือได้ไหมวะ โอ้ ไม่ได้ อย่างนี้คือไม่ได้นะครับ ไปเลย ไม่ต้องลุ้น ก็มีแรมา หลายตัวนะ ผ่านไปแล้ว กี่แพ็คแล้ววะ เฮ้ย 2แพ็ค 3แพ็ค 3แพ็คแล้วปะ 3แพ็คแล้ว โอ้โห 3แพ็คแล้วเห็ดมาตัวเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นการชักช้า จัดไป ตะดึง โอ้โห ผมว่าแล้ว คือดีผมแม่งเกลือ มันเกลือจริงๆอ่ะ อันนี้คือแพ็คที่4นะครับ ก็ โอ้โห ได้แรตัวเดียว 4แพ็คผ่านไป คือจริงๆผมไม่อยากเก็บเพชรไว้เปิดรีเจนเว้ย คือรีเจนมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้อะแต่เดี๋ยวมันก็ต้องมาใช่ไหม แต่แบบทีมมันขาดตัวฮิวอะคือตัวฮิวตัวที่อะไรก็ได้ตอนเนี้ย ไม่ใช่สมุนไพรก็ได้ มาให้หน่อย มาให้หน่อย โอ้โห แบบนี้มันไม่ได้ใช่ไหม 3คนแบบนี้ โอ้ ไปเลย ไม่ต้องลุ้น แล้วดูเศษแต่ละอันนี่คือไม่มีเศษอีพิกอะไรด้วยนะ โอ้ย เกลือ เดี๋ยวผมว่าผมได้เศษครบแล้วแลกสมุนไพรว่ะ ทรงมันจะเป็นอย่างนั้น คือผมเกลือจริง มา อันนี้แพ็คที่6แล้วปะ 6หรือ7วะ 6ดิ น่าจะ6อันเนี้ย ถ้ากดอันเนี้ยครั้งที่6ไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวจะเบื่อว่าลีลา เดี๋ยวจะบ่นกัน ฮะ โอ้ จบแล้ว คือพระราชาไม่มา พระราชาไม่มา โอ้ ดูดิ มีอะไรบ้าง หมากฝรั่งนะครับ คือพวกนี้เอาไปอัพดาวก็คงได้พลังอยู่บ้างนิดหน่อย เฮ้ย เศษ มาร์แลน มาร์แลน9เศษแล้วนะ เอาเรื่อง โอ้ โอ้ ตัวอะไรวะ นางฟ้า คอมมอนนะครับ โคตรกากอะ ไม่มาว่ะ ผมหมดตัวแน่นอน ทรงแล้วแบบ ทรงคนจะหมดตัว บ้านเรา พักกดสร้างหิน สร้างหินเข้าไป เข้าไปสุ่มแบบเร็วเลยไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เร็วไม่พอว่ะ โอ้ พระราชาไม่มา โอ้ คือผมจะกักเพชรไว้อะ ผมว่าหมดแล้วแหละวันเนี้ย พระราชา โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า อีปีกมาเฉย เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้แม่มดมันไม่ยิ้มปะวะ หรือว่าผมแบบสคริปต์เร็วจัดเพราะว่าเดือดหัวร้อน ไอ้เหี้ยก็คือได้อีปีกตัวนึงแต่แบบคือไม่อยากได้ตัวเนี้ย โอ้ย ขอเป็นตัวอะไรแบบใหม่ๆได้ปะแบบในเนี้ย เนี่ย เป็นตัวฮิวเนี่ย ตัวฮิวก็มีตั้ง4ตัวเนี่ย นี่ผมยังไม่มาสักตัวเลยเนี่ย ขออะไรใหม่ๆอ่ะ ได้ไหม เราลองทีละใบบ้างไหม แม่มด โอ้ย คือมันไม่ยิ้มแม่อะไรก็คือกากแล้ว มันไม่มีสายส่ง เอ้า ได้ตัวเฉย คือถ้าส่งสายตาจะเป็นแรเหรอ เมื่อกี้มันแบบคอมมอนใช่ไหม มันก็เลยแบบไม่ส่งสายตา หันมาหน่อย อ่ะ อย่างเงี้ยไม่ส่งสายตา ไปเลยครับ ปึ๊บ ขอส่งสายตา คือถ้าตาแดงก็ยังได้ตัวแรใช่ปะเนี่ย อย่างนี้ก็คือเกลือ เอ้ย ได้เศษอีพิกว่ะ มา มันเกลือแล้วอะ อุ้ย โอ้ย คอมมอนพอมด น่าจะครั้งเดียวแบบรอบสุดท้ายนะครับ คือมันไม่มีพระราชามา มันไม่ได้ลุ้นเลย โอ้ my god ไปของจริงเนี่ยครับ ขอของจริง ขอแบบ ขอขิงหน่อย <laughs> ขอขิงหน่อยได้ไหม ไป พระ โอ้ย ไม่แน่มันอาจจะยิ้มก็ได้นะ โอ้ คือผมแม่งเกลือจริงว่ะ เอเปโซ่ก็ไม่มา โอ้ โอ้ อะโวคาโด โอ้ เอ้ย เอเปเศษเอเปโซ่ว่ะ เศษเอเปโซ่ว่ะ โอ้ยเศษเอสเปรสโซ่รัวๆเลยว่ะ ผมดูดิ เศษเอสเปรสโซ่3 4 5 6 7 8 8เศษว่ะ ถือว่าเกือบครึ่งตัว คือผมว่าจะเหลือเพชรไว้อะ ไม่เหลือ ไม่เหลือจริงๆ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ จบแล้ว จบแล้ว โอ้ แทบอยากเลิกเกมนี้เลยอ่ะ มันไม่ใช่ทางอ่ะ คือทำไมผมเปิดไม่เคยได้เลยวะเกมเนี้ย จริงนะ คนเกลือปี 2000 เท่าไหร่ดี โอ้ ขอแบบเศษเอสเปรสโซ่ได้ปะ โอ้ โอ้ โอ้โห มาหนึ่งเศษ ตัวอะไรวะ นักกล้าม เอสเปรสโซ่มาอีกหนึ่งเศษ เอสเปรสโซ่มา2เศษนะครับ คือ มันไม่ได้จริงๆว่ะ แต่คือตอนนี้ผมได้สมุนไพรแล้ว ซื้อใช้ซื้อตรงนี้เศษอะครบแล้ว คือเนี่ยผมต้องได้ตัวอย่างเงี้ย คือเปิดไปเรื่อยเปิดไป แล้วก็เอาแต้มไมล์เลยซื้อ เหี้ยชีวิต ทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้ นี่เราขาดอีก20กว่าเพชรว่ะ ผมไปหาเพชรจากไหนได้วะ คืออันนี้มันใช้ stamina เท่าไหร่อ่ะ ใช้10อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดบ่อน้ำนะ ถ้ากดบ่อน้ำได้เนี่ยก็ เปิดได้อีกรอบนึง โอ้โห มันขาดอีกหนึ่งว่ะ 4 นาทีครึ่งเลยอ่ะ คือเราต้องเปิดให้หมดอ่ะ 30,000 กว่าเพชรอ่ะ ต้องเปิดให้หมด พลังขึ้นมาเป็น 18,000 นะครับ คือตัวเนี้ยผมก็อยากเอาออกแล้วนะ บางทีอ่ะ แบบ
오지 마.
อารีนาบางทีมันกระโดดว่าวไง มันก็ไม่ว่าวตลอดหรอก แต่บางทีมันว่าว แต่ทีเนี้ย เปิดไม่ได้เหี้ยเลยอ่ะ โอ้ คือมีเห็ดมันอะมาเพิ่มตัวหนึ่ง
버 섯?
นำทัพ น้องเห็ดนำทัพ
우리 어질어질해?
โอ้ คือ
첫눈에 친 구를
แต่อารีนามันก็ค่อนข้างใช้ได้นะเห็ดอะ
많이 많이 만나러 가. 와, 가자.
เสียงเห็ดมันน่ารักเนาะ ว่าข้าจ้า ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ คือตอนเนี้ยทีมอะจะพลังเพิ่มจากการอัพดาวไอ้พวกเหี้ยตัวกากๆเนี่ย
오늘 따라 밭일이 흥 이 나네.
<laughs> ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูพลังนะ พลังทีมอารีนาผม 87253 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพิ่มไหม ต้องอัพบีทรูทนะ
너무 어두워. 여긴.
먹을 수 있는 건가?
87253 เนาะเมื่อกี้ 87253
어제보다 훨씬 많이 잡았어.
อันเนี้ย ขึ้น3ดาว2ตัวมันจะผ่านความสัมพันธ์ นี่ไง จาก253เป็น 87816 นะครับ พลังขึ้นเลยนะ ก็ดีนะ ก็ยังดีนะ มันยังมีพลังขึ้นเลยจากการทำอะไรพวกนี้ ไอ้เหี้ยนี่ขาดหนึ่งเศษว่ะ คุกกี้ระเบิด
불꽃놀이 좋아해?
นี่คือการทำพลังนะครับ การทำพลัง
이것 좀 잠깐 들고 있어 볼래?
เราจะ ทำพลังไปเรื่อยๆ
괜 찮 아.
지금
ตอนเนี้ยถ้าเกิดระเบิดกับหมากฝรั่งดาวเพิ่มได้เราจะอัพ หมากฝรั่งได้ระเบิดไม่ได้นะครับ เพราะงั้นยังไม่อัพ ทีนี้แพนเค้กกับนางฟ้าขึ้นสีดาวได้ไหม เมื่อกี้นางฟ้ารัวๆเลยนะ น่าจะขึ้นได้นี่ไง นางฟ้าขึ้นได้ แต่แพนเค้กก็ขึ้นได้นะครับ
나 거야.
เอาเรื่องแล้วคือการอัพสีดาวมันคือ 50,000 นะ ก็คือแพงอยู่นะ คือแพง
방 금
เอาเรื่องเลยอะ
멀리까지 나 는 거 봤 어?
แพงใช้ได้ เดี๋ยวดูว่าพลังขึ้นมาเยอะไหม 88,000 นะครับ หรือเราดูพลังต่อตัวก็ได้
커 피 마구를 뭐라고
걱정 마세요.
ไปครับ 50,000 เอาเรื่อง ว้าว นางฟ้าสีดาวนะครับ คือสีดาวนี่พลังชีวิต 500 โจมตี 90 นะ เมื่อกี้ 36,472 เป็น
그거 참 대단하군 요.
เอ้ย 198 เป็น 472 อันนี้ก็ 88,000 เป็น 89,000 แล้วอะพลังขึ้นเป็นพันเลยนะ เฮ้ย พลังขึ้นตรงนี้เยอะนะครับ ตรงเนี้ย คือน่าทำนะครับ แต่บางตัวแม่งทำไม่ได้นะครับ ยังไม่มา เฮ้ย Energy ผมมาแล้ว เดี๋ยวผมขอ เก็บพลังจากด่านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว น่าจะรู้เรื่อง มาครับผม แพ็คที่ 11 นะครับ เฮ้ย แพ็คอยู่นี้ ไปเลย พระราชา พระ โอ้โห พระราชาไม่มาแล้ว โอ้ ผมเปิดกาชาไม่ได้ว่ะทุกคน 11 แพ็คอะ คนจะเกลือ ใครก็หยุดไม่อยู่ แบล็คเบอร์รี่ว่ะ คือตัวเนี้ย น่าจะขาดอยู่ เอาไปทำดาว ไว้เพิ่มความสัมพันธ์ทีม เอเค เฮ้ย เศษเข้าไร โอ้ my god ได้อะไรครับ นินจา บรึม คือได้ตัวแรเยอะเหมือนกันนะ แบล็คเบอร์รี่ มึงจะให้กูทำจากความสัมพันธ์ใช่ไหม โอ้ย โอ้ย โอ้โห เอ็ดมาอีกแล้ว โอ้ย หมดแล้วว่าผมหมดแล้ว หมดแล้วเพชร ไอ้เหี้ยทำไมมันเกลืออย่างนี้วะ เกลือ โอเคครับ ก็จบแล้วผมสำหรับคลิปเปิดกาชาเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม คือ 33,000 เพชร ไม่ได้ทำให้ดีผมดีขึ้นเลย จริงๆมันก็ดีขึ้นแหละ เพราะเดี๋ยวเราจะได้เอาเศษเนี่ยซื้อตัว แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนแล้วกัน เผื่อผมจะไม่เอาสมุนไพร ไอ้เหี้ยมันหนักมากว่ะทุกคน หนักจริง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ผมคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ เศร้า